ต่อมานะคะ อันนี้คือกอไก่7นะคะ รหัสกอไก่7นะคะ อันนี้ก็คือเป็นผ้าสีม่วงเหมือนกันค่ะ เป็นสีม่วงคือกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าสีม่วงตัวนี้ก็คือจะเข้มนิดๆนะคะ แล้วก็เป็นสีม่วงจ้วงซับด้วย ถักทอประดิษฐ์ ถักทอสวยมากเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นงานทอลายไม่ใช่พิมพ์ลายเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เนื้อผ้าตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อผ้าผ้าลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันสิบอกไปแล้วนะคะอันสิว่าตัวขายกันนะคะ ราคาเพียง200บาทนะคะ พี่น้องเนาะนะคะ ก็จะเป็นแบบตีนหยกคล้ายๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือเหมือนเทียนเนาะเทียนจุดไฟ แต่ว่าอันนี้ก็คือหยดลงมาสีสวยสวยงามค่ะพี่น้องเนาะเห็นลายสินบ่ค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้ก็คือลายสลับก็คือดิ้นสลับสีม่วง อันนี้ก็คือจะเป็นดิ้นสีเงินนะคะ ก็จะแบบว่าเป็นประดับด้วยดอกเล็กๆนะคะ พี่น้องเนาะใส่แล้วมีความสวยงามนะคะ ราคาไม่แพงเพียง200บาทเท่านั้นเอง ถ้ามีขนาด2หลาถ้ามีขนาด2หลาเท่านั้นนะคะ สามารถที่จะนำไปเป็นตัดเป็นผ้าถุงเย็บเป็นผ้าถุงสำเร็จรูป หรือนำไปเป็นกระโปรงได้ตัดไปเป็นกระโปรงได้นะคะสำหรับข้าราชการครูสำหรับข้าราชการที่เป็นพยาบาลเวลาออกงาน ถ้าหาสินค้าไม่แพงก็มาหาที่ร้านสาวหวานผ้าไทยนะคะ ช่อง TikTok ฝากด้วยนะคะ เห็นบ่พี่น้อง งามงาม <laughs> เห็นว่าคะสวยสวยสวยมากมากค่ะ สวยมาก